ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เรากำลังอยู่กันที่ชุมชนบ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเรียนรู้กระบวนการแก้ไขปัญหาของคนในชุมชน หลังจากที่ได้เปิดบ้านแม่กำปอง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและโด่งดัง จนมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่ตลอดทั้งปี แบบที่เรียกว่าไม่เคยมีหน้าโล หรือไฮซีซั่นสำหรับแม่กำปองเลยล่ะครับ การมาพักโฮมสเตย์ให้ได้ใช้ชีวิตกินอยู่จริงๆกับชาวบ้าน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และวัฒนธรรมซึ่งกันและกันครับ และนี่ก็คือคนแม่กำปองท่านหนึ่ง ซึ่งเปิดบ้านตัวเองเป็นโฮมสเตย์ต้อนรับนักท่องเที่ยว อยากรู้ว่าการทำโฮมสเตย์แบบนี้เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
เปิดโฮมสเตย์มา 15 ปีแล้วค่ะ แล้ว รับแขกมาก็ปัญหาส่วนมากก็มีไม่เยอะค่ะ เราก็พอรับได้ เวลาแขกมีปัญหาอะไรเราก็อย่างเขาเสียงดังอะไรเงี้ยเราก็สามารถขึ้นมาบอกเขาได้ มาบอกเขาเขาก็ ให้ความร่วมมือดีค่ะ
พูดถึงความภูมิใจในฐานะเจ้าบ้านที่ได้เปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวหน่อยสิครับ
ความภูมิใจคือบ้านเรา อยู่ใน เป็นหมู่บ้านที่แบบ ธรรมชาติสวยงามอะไรเงี้ยค่ะ บ้านก็ติดน้ำติดอะไรเงี้ย เวลาแขกเขาเข้ามาบ้านเราเนี่ยเขาก็ติดใจ เขาก็ชมว่าบ้านสวยบ้านสะอาดอะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจอะค่ะ <laughs>
ทำอาชีพเก็บเมี่ยงค่ะ ก็ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมานะคะ ก็หันมาทำอาชีพเสริมบ้าง เพราะว่าเวลาที่ใบเมี่ยงมันแก่แล้ว เราก็สามารถเอามาทำเป็นหมอนใบชาได้ เพราะว่าอาชีพเสริมเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะทำให้แบบคนในชุมชนเราที่ไม่สามารถไปทำงานอย่างที่อื่นได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็หันมาทำหมอนใบชาเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ
นั่นก็เป็นความรู้สึกของคนแม่กำปองเจ้าของโฮมสเตย์และชาวบ้านอาชีพเก็บใบเมี่ยงทำหมอนใบชา ซึ่งมายืนยันกับเราว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนนั้นช่วยให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นยังไง เรากลับมาถามคุณธีระเมธกันต่อครับว่า เมื่อบ้านแม่กำปองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมขึ้นมาแบบนี้ มีนายทุนหรือนักธุรกิจจากข้างนอกเข้ามาลงทุนทำกิจการในพื้นที่บ้างไหมครับ
ปัญหาตัวนี้ก็มีบ้างเหมือนกันนะครับ จนถึงตอนนี้เราก็ มีข้อกำหนดแล้วว่า คนที่มาจากข้างนอกเนี่ย ตอนนี้นะครับ จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องของการบริการเรื่องที่พัก เรื่องร้านขายของขายอาหารอะไรนี่ไม่ได้แล้วนะครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราจึงต้องตั้งข้อกำหนดนี้ขึ้นมา
หนึ่งก็คือมันเกิดความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าคนข้างนอกเนี่ยมักจะ มาปลูกสร้างอะไรที่มันไม่ค่อยจะ กลมกลืนกับบ้านเราเท่าไหร่ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเราไม่ได้มีข้อกำหนดตรงนี้ไว้โดยที่เราคิดไม่ถึงว่าจะมีคนข้างนอกเข้ามาที่จะมาอยู่กับเรานะครับเราจะไม่เปิดโอกาสให้คนภายนอกเนี่ยเข้ามาในทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบทำที่พักหรือว่าทำมาค้าขายอะไร แต่ถ้าหากว่าต้องการที่อยากจะมาอยู่ปกติ ธรรมดานะครับ อันนี้ได้นะครับ แต่ต้องมามีข้อตกลงกันก่อนต้องมาทำบันทึกกันก่อนว่าคุณจะไม่ทำธุรกิจอะไรใดๆในนี้นะครับในสถานที่นี้แล้วก็ จะขอเป็นบ้านพักบ้านอาศัย จะต้องมาตกลงกับชุมชนก่อน
เรียกว่าชุมชนแม่กำปองมีความเข้มแข็งและมีจุดยืนที่ชัดเจนเลยทีเดียว ถึงตอนนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จในการเป็นชุมชนท่องเที่ยวแบบเต็มตัวแล้วใช่ไหมครับ
ก็ สรุปได้ว่าคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นนะครับได้เกิดการพัฒนาขึ้นมา ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานไปจนถึงกลุ่มองค์กร ท้ายที่สุดจนถึงบุคลากรในชุมชนได้เกิดการเรียนรู้ได้พัฒนาขึ้นมาถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจนะครับ ภูมิใจในส่วนที่ว่า หลายๆอย่างที่เป็นความต้องการของชุมชนมันได้มานะครับหมายความว่าสิ่งที่เราร่วมกันทำร่วมกันคิด มันสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมตรงนี้ได้
ซึ่งโมเดลการท่องเที่ยวโดยชุมชนแบบนี้เกิดขึ้นที่นี่เป็นแห่งแรกในประเทศไทยถูกต้องไหมครับ
ก็อยู่ในระดับต้นๆนะครับในระดับประเทศนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโมเดลเป็นต้นแบบอันหนึ่ง ในการที่จะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนซึ่งเราเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการหรือว่าเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วม ทุกอย่างถ้าอย่างโฮมสเตย์นี่ก็ถือว่า เราผ่านการประเมินตั้งแต่สมัยแรกเลย นะครับสมัยแรกของกรมที่จัดขึ้นนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวก็ สิ่งที่ เป็นต้นแบบปัจจุบันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเรื่องการบริหารจัดการ การคิดการบริหารจัดการ แล้วก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่ใช้กระบวนการวิจัยเข้ามา เป็นตัวขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนี่ก็ถ้าจะว่าไปก็เป็นต้นแบบในหลายๆเรื่องนะครับในการที่จะทำเรื่องของท่องเที่ยวในชุมชน
มาตรฐานที่ชุมชนต้องรักษาไว้คืออะไรครับ
หนึ่งก็คือมาตรฐานเรื่องของการบริการ และก็มาตรฐานของสิ่งที่เป็นจุดเด่นจุดขาย นะครับอย่างเรื่องของธรรมชาติจะต้องไม่เปลี่ยนไปจากนี้เรื่องวิถีชีวิตก็ไม่ จำเป็นว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับเรื่องของการบริการอะไรต่างๆหมายถึงอัธยาศัยไมตรีของคนในชุมชน ก็จำเป็นจะต้องคงไว้ซึ่ง อัตลักษณ์หรือว่าคงไว้ซึ่งความเป็นมาตรฐาน
เป็นตัวแทนของคนแม่กำปอง พูดความในใจจากเจ้าของบ้าน ฝากไปถึงนักท่องเที่ยวหน่อยสิครับ
ก็อยากจะบอกถึง นักท่องเที่ยวทั้ง พี่น้องบ้านเรานะครับ นักท่องเที่ยวไทยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็ดี ก็อยากจะ ให้มองถึงการท่องเที่ยวโดยชุมชนเป็นการท่องเที่ยวที่ เหมือนกับว่าการท่องเที่ยวที่มีส่วนร่วมเนาะทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็ทั้ง ชาวบ้านทั้งเจ้าของบ้านนะครับที่จะบริการ ดังนั้นมันเป็น กิจกรรมมันหนึ่งหรือเป็นทางเลือกหนึ่งที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้พิจารณานะครับว่าคุณจะสามารถสัมผัสได้ทั้งในส่วนของวิถีชีวิต วัฒนธรรม ของชุมชนจริงๆนะครับ ซึ่งแต่ละชุมชนมีกิจกรรมที่ดีๆอยู่เพราะว่าตอนนี้มันมีค่อนข้างจะเยอะมาก ในทั่วประเทศเนาะ ดังนั้นแหล่งท่องเที่ยวนี่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นท่องเที่ยวโดยชุมชนนี่ถือว่าคุณได้มีส่วนร่วม ในการพัฒนาชุมชนหรือพัฒนาประเทศไปด้วย
หลักในการทำงานของคุณธีรเมธคืออะไรครับ
หลักสำคัญในการทำงานของผมนะครับ ผมยึดหลักว่าต้องมีความตั้งใจจริงใจนะครับแล้วก็มีความโปร่งใสในการทำงาน
มีคนต้นแบบในชีวิตไหม บุคคลนั้นคือใครครับ
ต้นแบบในชีวิตของผมก็คือในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ซึ่ง ผมได้น้อมนำเอาแนวคิดแนวทางและก็แนวปฏิบัติของพระองค์ท่านมา ปฏิบัติอยู่ นะครับโดยเฉพาะอย่างเรื่องแนวทางของ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ผมได้นำมาปรับใช้ ทั้งในส่วนตัวและก็ทั้งส่วนของชุมชน
นิยามคำว่าคนเปลี่ยนโลกให้ฟังหน่อยสิครับ
ก็คือเป็นบุคคลที่เป็นต้นคิด ในการที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาสิ่งที่เขาต้องมีผมว่าพูดภาพรวมก็คือวิสัยทัศน์นั่นแหละแต่จริงๆแล้วคือเกี่ยวข้องกับวิธีคิดวิธีคิดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าทุกอย่างก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปมันต้องคิดก่อนเป็นเบื้องต้นใช่ไหมครับทำไม กิจกรรมท่องเที่ยวของแม่กำปองเนี่ยมีคนเข้ามาเที่ยวตลอดทั้งปีมีมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าโลหรือไฮดังนั้นมันก็เกี่ยวกับการสร้างกิจกรรมตรงนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับวิธีคิดอยู่เหมือนกัน อย่างที่ผมว่านะทำยังไงให้มันเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ทำยังไงให้มันมีแหล่งท่องเที่ยวที่มันจูงใจได้มันก็จะมีทั้งคนที่มาเที่ยวและก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การศึกษาดูงานก็คือการท่องเที่ยวแบบหนึ่งที่ท่องเที่ยวแบบเรียนรู้ สถาบันการศึกษานะครับ ก็มาเป็นลักษณะของ ทั้งเรียนรู้และก็เชิงสร้างสรรค์ดังนั้นทุกอย่างถ้าเราคิดแบบเชื่อมโยงมาหากันเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่จะดึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์การตลาดได้ ถ้าเรามามองแต่ว่าเป็นท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์อย่างเดียว นะครับก็มีแต่เรื่องอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์เขาอย่างเดียวไม่มีกิจกรรมอื่นแต่ตอนนี้กิจกรรมเรื่องท่องเที่ยวในเชิงนี้มันเยอะถ้าเราไม่คิดต่างออกไปทำไมถึงต้องเอาน้ำมาผลิตไฟฟ้า มันก็โยงไปหาเรื่องของการลดการใช้พลังงานเมื่อมันเกิดขึ้นและบริหารจัดการในรูปแบบที่เป็นสหกรณ์ด้วยแล้วเนี่ยโยงไปหาเรื่องของหมู่บ้านอื่นชุมชนอื่นที่อยากจะทำและอยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เมื่อเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ มันก็เข้าไปหาในเรื่องของการพักแบบโฮมสเตย์ มันเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ผมว่า สำคัญอยู่ที่เรื่องของเบื้องต้นคือวิธีคิด
อธิบายความเชื่อมโยงจนเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ สรุปได้ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ต้องมีวิสัยทัศน์มองเห็นภาพรวม และมีวิธีคิดที่เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ อย่างครอบคลุม การแก้ไขปัญหา และการเปลี่ยนแปลงพัฒนาจึงจะเกิดขึ้น อย่างที่เราได้เห็นตัวอย่าง จากโมเดลการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านแม่กำปองกันแล้วในวันนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่สามารถสัมผัสได้จริง ๆ เมื่อก้าวเข้ามาในหมู่บ้านนี้ก็คือ การต้อนรับอย่างเป็นมิตรจริงใจ ซึ่งน้ำใจไมตรีของคนแม่กำปองแบบนี้นี่เองครับ ที่ผูกใจให้นักท่องเที่ยว อยากกลับมาเยือนชุมชนแห่งนี้อีกเมื่อมีโอกาส คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา 20:20 น.ทางททบ 5 นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พอเราปลูกต้นไม้ปุ๊บ เราได้ทำหน้าที่คือการใช้ชีวิต แล้วทีนี้ต้นไม้ตัวนั้นก็ไปดึงดวงอาทิตย์ มาสร้างคาร์บอนตัวเอง โดยผ่านใบมันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ไปรับ แล้วฝนตกมาแล้วมันก็รองรับ แล้วรากมันก็ไปเกิดราที่จะเกิดเห็ด แล้วต้นไม้ก็เริ่มเกาะอากาศทุกอย่างก็ทำหน้าที่ต่อจากเราไป แล้วพอต้นไม้โตขึ้นก็ทำความชื้นทำให้เมฆมาทำให้เกิดฝนต่อ เราก็ไปทำต้นอันใหม่ต่อ ไอ้ตรงนี้ต้นไม้ต้นแรกมันก็ทำเวลาไปด้วยมันจับเวลาปีหนึ่งเท่านี้2 ปีเท่านี้3 ปีเท่านี้แต่ก่อนต้นไม้ต้นนี้ต้นจิ๊บนี่เดี๋ยวมันมาเอง คือเราทำแค่นี้แต่นอกนั้นให้ธรรมชาติทำต่อ แล้วพอหล่นลงมาเม็ดไปต่อนกกินต่อทุกอย่างทำต่อเรา ส่งต่อจากเราไป หน้าที่ของเราทำตรงนี้